มาแจกไอเดียแปรรูปมะละกอกันนะคะ กับเมนูมะละกอกวน สูตรนี้สามารถนำไปทานเล่นหรือว่าจะนำไปทำเป็นไส้ขนมก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ เราจะใช้เป็นมะละกอดิบนะคะนำมาปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนี้ก็ผ่าเอาเม็ดออกนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้เป็นที่ขูดผักหรือว่าที่ขูดชีสแบบนี้นะคะ ขูดให้มะละกอออกมาเป็นเส้นฝอยๆแบบนี้ค่ะ เวลาที่เรานำไปกวนเนื้อที่ได้ก็จะไม่เละละเอียดเกินไปนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาเนื้อมะละกอที่ได้มาบีบเอาน้ำออก จะใช้เป็นผ้าขาวบางหรือว่าถุงตะข่ายแบบนี้ก็ได้นะคะ พยายามบีบน้ำออกให้หมด เวลาที่เรานำไปกวนจะได้ใช้เวลาไม่นานมากค่ะ เส้นมะละกอที่ได้เขาก็จะแห้งขึ้นนะคะสำหรับน้ำหนักรวมที่ใช้วันนี้เราจะใช้มะละกอที่บีบเอาน้ำออกแล้วทั้งหมด 500 กรัมค่ะ และวัตถุดิบอีกหนึ่งตัวที่เราจะใส่ลงไปด้วยก็คือเนื้อสับปะรดนะคะ วันนี้เราใช้ทั้งหมด 1 ลูก น้ำหนักเนื้อก็จะอยู่ที่ประมาณ 700 กรัมค่ะ เขาก็จะช่วยเพิ่มรสชาติแล้วก็เพิ่มความหอมให้มะละกอกวนของเราอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ ก็ปั่นให้ละเอียดแล้วก็นำไปลงกระทะกวนกันเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็จะใส่เนื้อสับปะรดแล้วก็เนื้อมะละกอที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ ต่อมาก็ตามด้วยน้ำตาลทราย 500-600 กรัม แล้วก็น้ำมะนาวอีก 4-5 ลูกค่ะ แนะนำว่าน้ำตาลทรายกับตัวน้ำมะนาวนี้ให้ค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆชิมนะคะ เพราะว่าความหวานกับความเปรี้ยวของสับปะรดแต่ละลูกก็จะไม่เท่ากันค่ะ ช่วงแรกก็ใช้ไฟแรงกวนไปได้เลยค่ะ พอกวนไปสักพักตัวน้ำสับปะรดเขาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ แนะนำให้เพื่อนๆชิมรสชาติช่วงนี้ค่ะ จะปรับความหวานปรับความเปรี้ยวก็ปรับช่วงนี้ได้เลยค่ะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ จนเนื้อสับปะรดของเราแห้ง อันนี้เราก็กวนมาสัก 10 นาทีแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ 20 นาทีแล้วค่ะ สับปะรดของเราก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปรับเป็นไฟอ่อนแล้วก็กวนต่อไปเรื่อยๆจนแห้งดีค่ะ พอ 30 นาทีกว่าๆก็จะเห็นถึงความฉ่ำแล้วนะคะ ตรงนี้ถ้าใครชอบแบบไม่แห้งมากก็สามารถนำไปรับประทานได้เลยค่ะ แต่ส่วนตัวจะกวนให้แห้งกว่านี้อีกสักเล็กน้อยนะคะ จะได้เก็บได้นานแล้วก็ไม่เสียเร็วนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตัวก็ใช้ระยะเวลาไปประมาณ 50 นาทีนะคะ ไส้ขนมของเราก็แห้งเป็นที่พอใจแล้วนะคะ ซึ่งจะบอกว่าสำหรับระยะเวลาในการกวนจริงๆอาจจะไม่แน่นอนนะคะ ขึ้นอยู่กับความแรงของไฟเพื่อนๆแต่ละคนด้วยค่ะ ยังไงก็ลองสังเกตตัวเนื้อไส้ขนมดูอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายใส่ภาชนะวางพักไว้ให้เย็นก็สามารถนำไปรับประทานได้เลยนะคะ ส่วนใครจะนำไปปั้นเป็นไส้ขนมก็สามารถทำได้ปกติเลยค่ะ ในส่วนของรสชาติเขาก็จะมีความหวานอมเปรี้ยวเนื้อหนึบนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมสับปะรด มีความคล้ายกับไส้สับปะรดกวนเพียวๆมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากไว้เป็นไอเดียในการทำดูนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ